ข่าวสั่นขั้นเหตุการณ์นะครับ ตอนนี้เวลา 11:24 น.ของวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ ลองดูท้องฟ้าเนี่ยแม่โจ้นะครับ เห็นลักษณะเมฆไหมครับ อันนี้ครับคือลักษณะของเรียกว่าเมฆแผ่นดินไหวนะครับ เนื่องจากมีพลังงานไฟฟ้านะครับ มาบนชั้นบรรยากาศนะครับ เห็นไหมฮะแต่ว่าอันนี้เต็มฟากฟ้าไหมไม่เต็มฟากฟ้านะครับก็ถือว่าสถานการณ์ไม่รุนแรงนะครับ แล้วก็ไม่มีสีสันนะครับ เมฆไม่มีสีสัน นะฮะ พอเมฆไม่มีสีปั๊บนะครับนี่คือดวงอาทิตย์นะฮะพอเมฆไม่มีสีปั๊บแสดงว่าฮะ ความรุนแรงนั้นไม่มีนะหรือมีไม่มากเลยนะครับ แล้วการเกิดนั้น ก็อยู่ห่างจากพื้นที่ที่ท่านมองเห็นได้ นะครับ แต่ท่านดูนกนะครับ นกบินวนไปเวียนมาวนไปมาส่งเสียงร้องเนี่ย มันแสดงว่ามีสิ่งบางอย่างรบกวนเขานะครับ ก็คือคลื่นไฟฟ้าในบรรยากาศที่ไปรบกวนเขาทำให้เขา มีการตื่นเต้นหรือประสาทเกิด alert ขึ้นมานะครับ บินไปร้องไปนะฮะ นี่คือลักษณะของเมฆแผ่นดินไหวนะครับ ที่ท่านพึงจะเรียนรู้ไว้ ถ้าเกิดเห็นเมฆเป็นเมฆแบบนี้นะครับแต่เป็นลายก้างปลาตรงนี้ก็ดีนะครับ ลายก้างปลาแบบนี้นะฮะหรือเป็นฝุ่นเป็นฝอยเป็นก้อน เป็นลูกคลื่นคล้ายๆปุยนุ่น เต็มท้องฟ้านะครับ จากเหนือจดใต้ตะวันออกจดตะวันตกนั้น พึงระวังว่าไม่เกิน500กิโลเมตรครับจากท่านแน่นอน นะครับ แล้วถ้าเกิดมีสีม่วงเหลืองครามส้มแสดแดงก็แล้วแต่นะครับ จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวไม่เกิน100กิโลเมตรจากที่ท่านอยู่ครับนะฮะ เรียนรู้จากธรรมชาตินะครับ เพื่อเตือนตนเองนะครับ สวัสดีครับ